สวัสดีครับ สวัสดีทักทาย FC ทุกท่านนะครับ พบเจอกันยามค่ำนะ ใครยังไม่นอนมานะครับ EP นี้มีราคาพิเศษมาแบ่งปันนะครับ คัดพระฟอร์มดีๆนะครับผม เคยเปิดอยู่ในราคา 5-6 พันบ้าง 4-5 พันบ้าง วันนี้เอาในราคาเดียวไปเลย องค์ละ 2,000 นะครับ ไม่ต้องพูดถึงทุนนะฮะบางองค์ทุนมาเกินนะครับ บางองค์ก็เสมอตัวนะครับ กำไรอาจจะมีบ้างนิดหน่อยนะครับ เป็นบางองค์เนาะนะครับ เหมายกได้นะครับ เนื่องด้วยจากเมื่อเช้านี้นะครับ มีพี่ๆ FC นะครับ เหมายกไปเลยนะ <laughs> นะครับ พี่เขาไวนะ โทรมาปื๊ดเดียวนะครับ หลายคนเลยไม่ทันนะครับ ก็ทักเข้ามาเยอะเลยนะครับ ไม่ทันกัน เยอะเลยนะฮะ โดนเหมายกไปนะฮะ ส่งไปเมืองโคราชเลยนะครับ ยกชุดเลยนะครับ คือราคามันไปต่อได้นะครับนะฮะพาฟอร์มแบบนี้นะ ก็ผมคัดแล้วก็มา ทำโปรให้ FC กันนะครับผม คือต้องไวนิดนึงนะครับ บางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้ไม่ว่ากันเนาะนะครับ ใครตัดสินใจได้ก่อนผมก็ให้คนนั้นเนาะนะครับ คือพี่เขาตัดสินใจเร็วนะครับ จบเร็วนะครับ ผมก็ต้องให้เขาเนาะ นะครับ แต่ถ้าผมรับปากใครจบใครก่อนเนี่ยผมต้องให้คนนั้นนะครับผม นะครับ ไม่มีเอ็นเอียงเนาะนะครับผม <coughs> มา EP นี้มี 5 องค์นะครับ พิเศษ 2,000 ทุกองค์นะครับผม นะครับ เอาไวๆนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับพระพวกนี้ผมเคยเปิดอยู่ 4-5 พันอัพนะครับ ส่วนมากนะครับ อย่างต่ำก็ต้องมี 3,500 อะไรอย่างนี้เนาะนะครับ นะฮะช่วงนี้ก็ จะเข้าปลายเดือนนะครับ การเงินการทองอาจจะไม่คล่องตัว นะครับ เดี๋ยวก็จะปีใหม่แล้วเนาะนะครับ ช่วงนี้ FC จะได้พระถูกนะครับ ผมไม่ได้เอากำไรเลยบางองค์นะ บางองค์ก็บวกนิดหน่อยนะครับ บางองค์ก็เสมอตัว บางองค์ก็มีขาดทุนบ้างนะครับ นะถือว่าเป็นการคืนกำไรให้ลูกค้านะครับผมนะฮะ <coughs> นะครับ ก็ FC จะได้พระ ในราคาเบาๆนะครับ ช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวปีใหม่แล้วเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับ เศรษฐกิจฟื้นตัวอะไรต่างๆนะครับ ให้ผ่านพ้นเทศกาลไปนะครับ ก็ เผื่อจะดีขึ้นนะครับ ก็ค่อยปรับราคากันไปเนาะนะครับ มาองค์นี้พิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อสวยดีนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ เอา 2,000 นะครับผม เดี๋ยวส่องให้ชมนะครับแต่อาจจะส่องเร็วนิดหนึ่งเนาะพระหลายองค์นะครับถ้า คลิปมันจะได้ไม่ยาวมากนะครับ FC จะได้ดูจบเร็วๆนะครับได้ตัดสินใจเร็วไม่น่าเบื่อนะครับผม เนี่ยหนึกนุ่มนะครับเนื้อเน่าหนึกนุ่มนะครับผมพิมพ์ใหญ่พระประธานวัดระฆัง เป็นโซนเนื้อเน่าเลยนะฮะตรงนี้ พิมพ์ก็สวยดีนะครับประมาณนี้นะครับสวยงามตามรูปนะครับ ดูเอานะครับสมเด็จต้องดูให้ชอบก่อนนะครับขั้นแรก กติกาคือดูแล้วชอบแล้วก็ทักมาขอรูปเพิ่มนะครับ ขอรูปเพิ่มภาพนิ่งนะครับแล้วก็ตัดสินใจเอานะ ตัดสินใจเร็วนิดหนึ่งนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะโดนเหมาอีกนะครับ นะฮะ นี่ครับ นี่ ด้านหลัง ผมชอบขายเร็วๆนะฮะมันเร้าใจดีนะครับสนุกดีนะครับ นี่นะครับ อ่ะ 2,000 นะครับ พิมพ์ใหญ่องค์แรกผ่านไป องค์ที่2เป็นทรงเจดีย์ผมดูเป็นบางขุนพรหมนะครับองค์นี้ผมลองล้างแล้วคราบไม่ออกนะครับคราบเขาใช้ได้เลยนะ ข้างหน้าเป็นฟองเต้าหู้คล้ายๆพวกวัดพลับนะฮะ นะผมดูเป็นบางขุนพรหมนะครับ เป็นทรงเจดีย์พระสวยดีนะครับนี่ บางขุนพรหมก็จะแก่ปูนนะแต่ในความ เป็นปูนก็จะเป็นปูนที่ออกหนึกนุ่มนะครับผม นี่ฮะ เนี่ยคราบเนี่ยนะผมลองล้างแล้วล้างไม่ออกนะครับเป็นเหมือนฟองเต้าหู้เลยนะ ครับ นี่ฮะ ดูเอานะครับเก๊แท้ไม่รู้นะผมไม่ได้ประกันนะครับราคาแบบนี้ FC ต้องตัดสินใจเอาเนาะนะครับ ตัดสินใจเอาดูให้ชอบนะครับขั้นแรกดูให้ชอบนะครับ ดูแล้วชอบค่อยทักมานะครับ เดี๋ยวผมเบาเสียงทีวีนิดหนึ่งนะครับเผื่อเสียงมันเข้าไปกวนเนาะ นะครับพอดี ผมลิขิตกำลังเล่น มากันต่อนะครับ พอดีดูพรหมลิขิตไปด้วยนะละครยอดฮิตของช่อง3นะครับผม มา นี่ฮะ ทรงเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ พระบางขุนพรหมนี่ก็จะแก่ปูนนะ มวลสารน้อยหน่อยบางองค์นี่เป็นปูนเลยนะฮะ นะครับแต่ในความเป็นปูนเขาก็จะมีหนึกนุ่มในตัวนะครับ เนื่องด้วยมีตัวประสานเป็นน้ำมันตังอิ้วบ้างอะไรบ้างนะทำให้มีความหนึกนุ่มนะครับนี่เม็ดแดงนะ นี่เม็ดพระกำแพงนะเป็น มวลสารหนึ่งนะครับ ด้านหลังครับผม นี่ฮะ นี่นะครับ ดูแล้วชอบทักมานะครับแคปหน้าจอทักมาด่วนๆนะครับผม นะฮะตัดสินใจเร็วนิดหนึ่งจะดีมากๆนะครับ เพราะว่าราคาแบบนี้ FC ชอบนะครับหลายท่านเอาไปออกต่อได้นะบางทีซื้อ2องค์เท่ากับ ซื้อองค์เดียวเอ้ยซื้อ3องค์เท่ากับได้องค์เดียวเหมือนสมัยก่อนที่ผมราคาสมัยก่อนนะครับ หลายท่านก็รออยู่รอให้ผมจัดโปรแบบนี้อยู่นะครับ พระฟอร์มแบบนี้เอาไปขายต่อออกต่อได้นะครับ มีกินแน่นอนนะครับ พระสมเด็จมันขึ้นอยู่กับความชอบนะครับถ้าลูกค้าเราชอบมากนี่เราบวกราคาได้เลยนะครับ เพราะว่าเพดานเขากว้างไกลนะครับ มาองค์นี้เป็นอกครุฑนะครับอกครุฑบางขุนพรหมนะครับเนื้อสวยเนื้อจัด พระสวยนะครับเดิมๆมันมากเลยองค์นี้นะครับ องค์นี้ 2,000 ถือว่าคุ้มนะฮะพระฟอร์มสวยนี่ผมไม่รู้ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ยนะครับจำไม่ได้ นะครับไม่เป็นไรเอา ราคาเดียวไปเลยนะครับ 2,000 บาททุกองค์เอาให้ไวเอาให้ไวนะครับ ช้าอดหมดไม่รู้นะครับผมนี่ด้านหลังด้านข้างสวยนะครับเห็นไหมฮะ ในความเป็นปูนก็จะนุ่มนะครับ ข้างสวยนะครับ บรรยายกันด้วยภาพเนาะบางทีพูดมากไปมันจะเวอร์วังอลังการไปนะครับ FC หลายท่านก็มีความรู้ความสามารถนะครับ เก่งกว่าผมอีกนะหลายท่านนะครับนี่มีรอยตัดนะครับ นะฮะ ไม่ต้องบรรยายกันเยอะบรรยายกันด้วยภาพแล้วกันเนาะนะครับผม ออกครุฑบางขุนพรหมนะครับเนื้อสวยเนื้อจัดนะครับนี่ แกร่งแต่หนึกนุ่มนะครับ 2,000 ไม่แพงนะครับผมว่า 2,000 ไม่แพงนะองค์นี้นะครับ จัดไปจัดไปให้ไวนะครับใครชอบทักมานะครับออกครุฑนะครับ 2,000 เช่นกันมา ผ่านไปนะครับองค์ที่4เป็นฐานแซมบางขุนพรหมนะครับ องค์นี้ก็มันนะนี่ เมื่อกี้ผม เอาโลชั่นล้างไปหน่อยหนึ่งนะครับ สวยเลยนะครับ พระบางองค์นี่เป็นเจ้าเงาะนะครับปิดบังซ่อนเร้นอยู่นะครับ พอเปิดผิวมาสวยเลยนะครับเอ๊ะตรงนี้เป็นก้อนเหมือนเม็ดมวลสารวัดระฆังเลยนะ เห็นไหมฮะตรงหัวมุมนะครับเดี๋ยวผมพยายามส่อง เนี่ยเป็นขาวขุ่นๆนะครับเห็นไหมฮะนี่ก้อนเบลเลอร์เลยนะครับ ใช่ไหมเดี๋ยวผมส่องแป๊บนึง ไม่ใช่ฮะ เป็นรอยแบบกระเทาะและเห็นเนื้อในนะครับ เห็นไหม เนื้อในจัดมากเลยนะครับเนื้อยังกับวัดระฆังเลยนะครับนี่ฐานแซมแต่ไม่มีคราบเหมือนบางขุนพรหมนะ แล้วพระเขาก็จะไม่ใหญ่เท่าวัดระฆังนะครับผมเลยตีเป็นบางขุนพรหมนะครับ พระบางขุนพรหมขนาดบางองค์จะเล็กกว่าวัดระฆังนะครับ เนี่ยพอกดไปเรื่อยๆบล็อกเบิร์กเขาจะตื้นมีการแก้พิมพ์นะครับ พระก็จะมีขนาดซอฟไปนะครับ พระสวยนะครับตรงนี้สวยนะ 2,000 คุ้มมากเลยนะครับ นี่โอ้โหล้างแล้วสวยเลยนะครับไม่ได้เชิงล้างนะผมใช้โลชั่นลงนะครับโอ้ดูข้างนะครับ FC โอ้โห จัดมากเลยตรงนี้นะครับ โอ้โห นี่ฮะ โอ้โหนะครับ มันเลยนะครับตรงนี้ นี่สมเด็จนี่ถ้าเป็นบางขุนพรหมมักจะมีเม็ดกรวดเนี่ย เขาเรียกกรวดเทานะครับมักจะมีในพระวัดบางขุนพรหมนะครับกรวดเทา นะฮะเซียนก็ว่ามานะครับ เนี่ยพระฟอร์มนี้ถ้าลองไปแต่งตัวใส่ตลับทองนะ โอ้โหราคาไปไกลนะครับ พระนี่ สมเด็จฟอร์มสวยๆเนื้อสวยๆพิมพ์สวยๆนะ ลองอยู่ในตลับทองนี่คุยกันไม่รู้เรื่องนะครับเนี่ย หลังสวยมากเลยนะครับเป็นคลื่นๆนะครับยุบๆนะฮะ เห็นไหมฮะหลังโคตรมันนะครับ FC นะฮะ นะครับฐานแซมบางขุนพรหม 2,000 เช่นกันครับ คุ้มเลยนะพระฟอร์มนี้บางทีเราไปเดินซื้อก็ไม่ใช่ซื้อได้ง่ายๆนะครับ 2,000 นะครับสมเด็จนี่ถ้าเจ้าของหวงมูลค่าไม่ต้องพูดถึงนะครับ <laughs> นะครับเขาจะเปิดเท่าไหร่ก็ได้นะเพราะความเป็นจริงมันหลักล้านนะครับนะฮะหลายๆล้านนะ มาองค์นี้เป็น อะไรอะ <laughs> เกชโยนะครับ6ชั้นอกตันนะครับนี่พระก็จะเรียวๆ เหมือนกด แล้วก็กดลึกอยู่นะแล้วก็พระนี่เขายุบ คล้ายๆพระเขาหดตัวนะพระหดตัวมากๆก็จะเป็นแบบว่าออกเรียวๆดูเส้นคอนะครับโอ้โหดูนะคอเป็นเส้นเลยนะฮะเนี่ย พระมีล่ำมีเรียวนะองค์นี้ออกเรียวๆนะครับนี่หน้าอูมออกมาเลยเห็นไหม หน้ายื่นออกมาใบหูคมๆนะครับเห็นไหม นี่เส้นคอคมนะครับ นี่ เนี่ย มีนะครับองค์ดาราโซนแบบนี้ก็มีนะพระเขาจะเรียวๆแบบผอมๆไม่มีนะวัดเกต เนื่องด้วยการหดตัวไม่เท่ากันนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง นะครับองค์ไหนหดตัวมากก็พระก็จะเรียวๆนะครับไม่ล่ำนะครับผมเรียวแต่ลึกนะเห็นไหม เห็นไหมครับนี่วงแขนนะครับฐานแต่ละชั้นนะครับลึกนะ ลึกนะครับ นี่องค์เมื่อเช้าที่ผมลงไม่ลึกเท่านี้นะครับ นี่ชุดที่โดนเหมาไปนะ มีหลายท่านเรียกร้องหาวัดเกตโอ้ถามเยอะมากเลยวัดเกตตรงนั้นนะครับ นี่องค์นี้มาแล้วนะสวยไม่แพ้กันนะครับสวยไม่แพ้กันนะนี่ ใช้ได้เลยนะครับ น่ารักเลยนะ เห็นไหมครับ เนื้อแบบ นิยมอ่ะเนื้อนิยมนะครับโซนนี้นะ เนื้อนิยมหนึกนุ่มนะครับ ข้างดีด้วยข้างแน่นปึ๊กเลยนะครับไม่เป็นโพรงนะครับ นี่วัดเกตเนี่ยนะครับจะสังเกตดวงดาราจะไม่ค่อยเป็นโพรงนะครับข้างจะแน่นนะครับ เนื่องด้วยตอนกดพิมพ์นี่ผมว่าเนื้อพระยังออกเปียกๆอยู่นะ ครับทำให้กดแล้ว แน่นนะครับ สันนิษฐานดูนะครับ ถ้าเนื้อผ้าหมาดๆทำท่าจะแห้งเวลากดไปก็จะไม่แน่นนะครับ เนื่องด้วยการเซตตัวของเนื้อ มันเริ่มแข็งไว้ง่ายนะครับเหมือนจะไม่เข้าเต็มเบ้าแม่พิมพ์ไว้ง่ายนะผมสันนิษฐานเนาะ ถ้าเนื้อออกเปียกๆนี่ มันก็จะกดได้แน่นนะครับ นี่ด้านหลังมีร่องรอยนิ้วมือลางๆนะครับนี่เป็นการยุบตัวจากการกด นะครับ กดแน่นนะครับ กดแน่นด้านหลังก็จะยุบตัวไหมนะครับ เนี่ยผมชอบพระหลังยุบๆอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าหลังอุ้มๆไม่ค่อยชอบนะครับยุบๆอย่างเงี้ยนะฮะเห็นไหม นี่ นะครับ <coughs> นี่ น่ารักตรงนี้นะ2,000นะครับ 2,000 เท่านั้นนะครับผม ไม่แพงราคานี้ไม่แพงผมจำทุนไม่ได้แล้ว ซื้อมาเกินหรือเปล่าไม่รู้นะนาทีนี้นะครับ 2,000 ล้วนนะครับ 2,000 ทุกองค์นะครับ 2,000 ทั้ง EP เลยนะครับผม นะครับใครไว้ใครได้เหมายกได้นะครับ เดี๋ยวพี่ท่าน นะครับ เฮียเขาอยู่โคราชนะครับ เก็บเข้าลังตลอดนะครับลังใหญ่ลังใหญ่นะครับ เดี๋ยวโดนเหมาอีกนะฮะ <laughs> ถ้ายังไม่นอน <laughs> นะครับพระฟอร์มนี้นะครับ เอาว่า เนี่ยถ้าเหมาไป5องค์หมื่นเนี่ยขายองค์เดียวหลุดแล้วครับ FC สมเด็จ นะครับ อยู่ที่มุมนะครับผมบอกได้เลยขายองค์เดียวจะขายสัก 30,000 ก็ได้ 50,000 ก็ได้นะหลุดเลยที่เหลือกำไรที่เหลือไม่มีทุนนะครับผมบอกได้เลยพระฟอร์มนี้นะผมไม่ได้ว่านั่นนะครับ คือผมไม่ได้ไปเดินซื้อมาทีเดียวได้ทั้งหมด5องค์อย่างนี้นะ ผมค่อยๆซื้อเก็บที่โน่นที่นี่มาแต่ละองค์นะแล้วก็ คือคัดมานะผมไม่ได้ซื้อพระแบบหยิบใส่ตะกร้าองค์ละ20พระโรงงานไม่ใช่นะ ผมเดินซื้อพระชาวบ้านบ้างพระเขาเหมามาบ้างอะไรเงี้ยนะฮะนะแล้วคัด กว่าจะซื้อได้สักองค์นี่ผมส่งแล้วส่งอีกนะครับไม่ใช่ว่าแบบหยิบใส่ตะกร้าแบบ20 20 30ไม่ใช่นะฮะ นะครับแล้วซื้อมาต่างถิ่นต่างที่แต่ละองค์นะครับ คือแบบ ใกล้ไกลไปหมดนะครับนะฮะผมไม่เลือกที่นะครับเนี่ยพระมันก็เลยแบบหลากหลายนะครับผม ไม่ได้ซื้อพระโรงงานไว้ง่ายนะไม่ซื้อพระโรงงานนะครับไม่ได้ไปที่เดียวไม่ใช่ไปที่เดียวแล้วได้มาเป็นถุงไม่ใช่นะบางทีไป เดินทางแบบฟาวเลยก็มีนะไปกลับไม่ได้เลยก็มีเสียค่าน้ำมันเสียค่ากินเมื่อวันหนึ่งเป็นพันนะครับ ออกจากบ้านต้องมี500นะครับค่าน้ำมันนะครับ แล้วก็ค่ากินอีกก็ตีเฉลี่ยวันนึง นะฮะต้องมี1,000นะนะครับทิ้งเงินไว้ที่บ้านให้แฟนอีก วันละ1,000นะครับ ค่าใช้จ่ายผมเยอะเนาะนะครับ FC ที่เข้ามาใหม่ไม่ต้องกลัวผมโกงนะครับ ไม่ต้องกลัวนะลูกค้าผมมีตลอดซื้อกันประจำนะครับ ถ้าโกงนี่อยู่ตรงนี้ไม่ได้นะโดนจับเข้ากรงติดคุกไปแล้วนะฮะผมมีตัวตนเนาะนะครับ ยังต้องผ่อนรถผ่อนบ้านนะฮะโกงใครไม่ได้ครับโกงไม่รวยนะขายพระองค์ละ 2-3 พันนี่ไปโกงเขามันไม่คุ้มนะครับลูกเมียลำบากเนาะ นะครับ ต้องผ่อนรถผ่อนบ้านอีกนะ บ้านก็ ผ่อนเดือนหลายตังค์นะ ครับ มันก็ต้องสู้ไปนะครับผม บ้านรถก็เดือนก็หลายหมื่นนะครับ <laughs> บ้าน2 ล้านกว่าเพิ่งผ่อนไปยังเหลืออยู่1.8 ล้านเลย นะครับรถก็ เดือนละหมื่นกว่าบาทนะครับ นะ ทำไงได้เนาะ FC เนาะนะครับ โอ้ถ้าโกงแล้วรวยมันก็คุ้มแต่มันไม่คุ้มแล้วเวรกรรมนะครับนะฮะเวรกรรมมันตามสนองมันไม่คุ้มแล้วครับนะต้องหลบๆซ่อนๆมาเที่ยวเปิดตัวขายพระในโซเชียลเป็นตัวเป็นตนอย่างนี้ไม่ได้นะฮะนะไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ผมไม่โกงท่านแน่นอนนะครับแต่ท่านไปซื้อคนอื่น ก็ต้องระวังนะแต่ผมบอกว่า สำหรับผมนี่ปลอดภัยหายห่วงนะครับขายพระมา20 กว่าปีนะครับ มีแต่โดนเขาโกงนะแล้วผมก็ <laughs> ปล่อยมันนะถือว่าเป็นเวรกรรมเดี๋ยวเวรกรรมก็ตามจัดการมันเองเนาะนะครับเอาคลิปจะยาวนะครับประมาณนี้นะครับ FC นะ ชอบองไหนรีบนิดหนึ่งนะฮะแคปหน้าจอทักมานะให้จบเร็วๆนะครับผมโอเคนะครับขอบคุณมากครับฝากติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ